กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเนาะกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้เนาะบ่าวจันอยู่ที่บ้านนาลายพี่น้องเลยเนาะ อยู่ที่บ้านนาวายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องเอ้ย บ่าวจันมามื้อนี้เนาะคือสิมาหา ครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่มีลูก4คนเนาะที่บ่าวจันไปพบไปพ้อเพิ่น ในคลิปเมื่อก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่ถนนหนทางแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ เพิ่นคิดอินตนสงสารว่าซั่นเนาะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นก็ได้ ฝาก ความช่วยเหลือมาพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นแพรพี่น้องเอ๋ยสองกล่องเคอรี่ใหญ่ๆเนาะพี่น้องเอ๋ยมาให้ทางครอบครัวของ สาว จันทลาว่าซั่นพี่น้องเนาะ ถือว่ามีลูก4คนเอาผัวแต่อายุ12ปีเนาะปัจจุบันอายุ18ลูก4คนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็มาฮอดบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มานำกัน2คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา2คนกับบ่เตียงเนาะมื้อนี้ เอาของมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทาง ยายเนาะพี่น้องเนาะถือว่ายายของ น้องกล้วยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น บอกว่าให้ออกสื่อว่ายายน้องกล้วย เนาะ อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากเป็นส่งเสื้อผ้าเนี่ยเนาะเอามาให้หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าจันก็ ยังบ่ทันได้แกะเบิ่งเนาะจักสิมีหยังแน่อยู่ทางในผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็มีอีกผู้ใหญ่ท่านหนึงเนาะ เป็นแม่เป็นพี่แม่มพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้สมทบเข้ามาเนาะฝากเงินมาให้บ่าวจันนี่แหละ500 บาทพี่น้องเอ้ยให้บ่าวจันซื้อข้าวต้มขนมนมเนยเนี่ยเนาะมาให้ทางน้องน้อยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวจันมาถึงแล้วก็สิเข้าไปมอบให้เพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มื้อนี้ตอนนี้ก็บ่าวจันมาฮอดเฮือนของ ทาง สาวจันทราเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮือนซานเพิ่นเนาะก็ยังอยู่หม้องเก่าพี่น้องเอ้ยจักอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เด้มื้อนี้เนาะเขาทักทายสบายดีซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดหยังอยู่เด้สบายดี
สวัสดี
โดยสบายดีล่ะสบายดีสบายดี <laughs> จักอยู่บ่นี่ โอ้ยเบ้าก็บ่เบ้านำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดย <laughs> โตเนาะ พากันเฮ็ดหยังอยู่เด้นี่เนาะ
มาแต่ให้
ก็มาแต่ให้บ่
โดย
โอ้กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
ยังบ่มีหากิน
ยังบ่มีหยังกินคือเก่า
โดย
บ่ได้ได้หยังมาบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ได้หน่อไม้หน่อหยังบ่
อืม
<laughs> บ่ละโอ้ยเนาะอยู่มุมเมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้อาบน้ำบ่
ยัง
ยังบ่ได้อาบน้ำอาบในซ้ำพี่น้องเอ้ย
มาแต่ให้แล้วก็อยู่เมื่อย
มาแต่ทางให้มื้อนี้เนาะ เสียหญ้าให้บ่
เชียวยาให้เลยยาละหกจะตาย
บ่ เอาเป็นหยังล่ะอยากเพิ่นอยากหยัง
ไปได้ใช่ปะ
ฮะ <laughs> โอ้
ได้
อย่าให้อย่าให้ล่ะอย่าให้
เดินไปเดินไป
โอ้ <laughs> อยากกินน้ำ <laughs> โดย เต้าใส่สะพอเพิ่นบ่อยู่คือเก่าบ่
บ่อยู่เราไปหาเงิน
หาเงินคือเก่าเนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอันนี้
ไปหารับจ้างปาดไม้ปาดตอกของเขา
โดย
อ้าวครับ
เจ้าก็เอาลูกเอาเต้าอยู่เฮือนคือเก่ามื้อนี้เนาะหากมาแต่ให้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็ยังคือเก่าแต่ว่าสิไข่เน่พอมีมุ้งบัดนี้เนาะ มุ้งที่ว่าเตียงมาให้มื้อนั้นบ่
เลย
พี่น้องเอ้ยมานั่งล่ะมานั่งพี่ไว้ แล้วบ่าวสิเอาขนมมาให้กินเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคู่หลายคนก็อยากให้ว่าจันมา ช่วยเหลือเพิ่นอีกรอบเนาะมื้อนี้ก็ ว่าจันมาเอาเสื้อมาให้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยผู้เพิ่นฝาก ส่งเสื้อเด็กน้อยนี่แหละมาให้มีผู้เด็กน้อยแน่ผู้ใหญ่แน่เนาะมาให้ทางเจ้าน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีว่าจันก็ซื้อข้าวต้มขนมมาม่าปลากระป๋องนี่แหละเนาะมาให้เนาะ <laughs> อยากได้อยู่ว่าเสื้อผ้าละโอ้นุ่งเสื้ออันเก่าแต่มื้อนั้นพุ่นบ่นี่
เลย
โอ้ยมุมเมาบ่เลยเนาะ เดี๋ยวระบ่าวเอามาให้ได้แก้ทิ่มเด้อตัวนี้เด้อ <laughs> เดี๋ยวเอาเสื้อตัวใหม่มาให้เด้อ โอเคซะเนาะเดี๋ยวเราบ่าวไปเอาของมาให้ก่อนเด้อสักหน่อยเนาะนั่งถ่าอยู่นี่เด้อ โอเคพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าพอดีอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละสภาพเฮือนซ่านเพิ่นก็โอ้ยเนาะ <laughs> เพพังไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยามฝนตกฝนดินก็จัก มันสิซนสิเศร้าในใดเนาะนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีความปลอดภัยเลย โอ้เป็นอันหลังมันนี่ก็เป็น ไม้กระพากพี่น้องเนาะเป็นยังแบบโบราณอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันกระผุกระพังไปเลยเนาะมองทะลุปูโป่งพี่น้องเอ้ยเห็นฮอดตับฮอดใส่พู้นแล้ว <laughs> โอ้ ไปเอาของน้ำกันพี่น้อง มาน้ำกันกับบ่เตียงมื้อนี้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โดย <laughs> นี่แหละพี่น้องเนาะ
นี่ยังแน่บ่จันนั่นนี่
กับบ่จันก็ยังคันได้แกะเบิ่งซ้ำบ่เตียง
เอ้าระเบิดไปจัก
<laughs> เพิ่นว่าเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยนี่ผู้ใหญ่นี่ว่าซั่นเนาะ
เป็นกล่องเคอรี่เลยนี่เนาะ
แม่นเป็นผ้าเป็นแพรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
จักสิมีหยังแน่ก็ต้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย กล่องเคอรี่ใหญ่ๆเด้เนาะนี่ น่าสิเป็นไส้เอว
เท่าไรบ่จันนี่ เพื่อพี่น้องหลายคนอยากฮู้เนาะสองกล่องนี่เท่าไรค่าเฮาเสียค่า
นี่สองกล่องนี่
อยู่ลาวเฮา
600 บาท
600 บาทถือกล่องละประมาณ300เนาะ
แม่นอันนี้ก็
ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักอีกเนาะ
17 โลเนาะโดยรวม
17 กิโลพี่น้องเอ้ย
ก็600 600 บาท
600 บาทเนาะ
สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดยก็สิถือกล่องละ300
แม่น
ก็ถ้าหนักกว่านี้ก็สิแพงกว่านี้
แพงกว่านี้เนาะเพราะว่ามันเพิ่นสั่งเป็นกิโลพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็ยังบ่ได้แกะเนาะแต่ว่าอันล่างมันกับบุ้มกับเพบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อมาฮอด <laughs> แต่ว่าเพิ่น
พร้อมกัน
เพิ่นว่ามันสิมีเสื้อผ้าเด็กน้อยไปเป็นผ้าห่มนำว่าซั่นเนาะอันนี้ว่าจันก็ซื้อ ขนมนมเนยแหละมาให้ท้องน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินซะก่อนเนาะ
โดย
เจ้าไปซะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ไปซะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
นักอยู่บ่บ่เตียงได้อยู่บ่
ก็บ่หนักปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่า
โดย
มันเบาอยู่
โอ้หนักอยู่พี่น้องตัวนี้ <laughs> ไป
เอาสบายดี โอ้ยบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
มาไปให้
มาแต่ให้ โอ้ ไอ้ใช้ลูกอีกคนหนึงไปใช้ซะ อ๋อ
ขึ้นมาทางพี่ละมาไว้มานั่งน้ำเมไว้ มาเบิ่งเสือใหม่นี่ โอเคเนาะ โอเค อึ๊บโอ้พี่น้อง ปั๊บ ขอบใจเด้อบ่เตียงเด้อ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้เอาข้าวเอาของขึ้นมาให้ ทางสาวเพิ่นไปทีมห้อยเนาะเดี๋ยวว่าจันสิเอาเครื่องเอาของออกก่อนพี่น้อง โอเค อึ๊บปลากระป๋องเนาะ โอเคพอเพิ่นได้กินพี่น้องเลย <laughs> โอเคล่ะเอา มาไผอยากกินตัวใดแน่บ่ <laughs> อ่ะ ไว้หนุบมือออกก่อน บอกเพิ่นว่าหนุบมือได้อยู่บ่เป็นภาษา
แม่
โดยอ่ะไว้ โดยเอา นี่ของเจ้าโอเคหนุบมือก่อนเด้อ นี่ของน้องน้อย โดยโอ้ยหมอน้อยเพิ่นข้างหลังผู้จักความพี่น้องเลยบ่ซื้อนี่ได้ผู้น่ะ
ซื้อน่ะข้าวสมพันธ์
ถ้าสมพันธ์อะล่ะนี่
นี่
บ่ให้บ่ให้
ไป
บ่ให้อ่ะบ่ให้ บ่ให้เด้อ เอานมเนาะปั่นกันนะนมเนาะอันนี้เอานมเอาให้แกะเพิ่นแน่ โดย
เดี๋ยว
อ่ะปั่นกันเด้อได้เด้อ ได้กันเบิดทุกคนเนาะบ่ต้องอันเป็นของเจ้าเบิดนั่นแหละเนาะปั่นกันกินเด้อ <laughs> โอเคเนาะอันนี้ปลากระป๋องเนาะว่าจันเอามาให้พี่น้องหนึ่งแพ็คไว้ กินกับข้าวเด้อสู่ลูกกินเนาะอันนี้เนาะโอเค โอเคไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเฮามาแกะอันนี้แบบนี้เนาะจักสิมีหยังอยู่ข้างในนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินด้วยล่ะแกกินด้วยขนมเนาะ คือสิหิวอยู่เพิ่นกับพี่น้องเลย กินข้าวกันยังนะมื้อนี้
บ่มีอาหารกิน
บ่มีอาหารกินซ้ำ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะสามารถมารุ่นมาแกะนำกันเนาะสิมีหยังข้างใน แกะมันอยู่ <laughs> สำหรับเสื้อผ้าสองกล่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็น เสื้อผ้าของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ เป็นยายของน้องกล้วยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งอยู่หาเด้อเบิ่งอยู่มีหยังแน่อันนี้ อ๋อเสื้องามนี่ล่ะ บ่ มันสิพอดีไผเด้ตัวนี้เนาะ เบิ่งอยู่หา <laughs> เลือกเบิ่งเลือกให้แม่เลือกเบิ่งอยู่ มีเสื้อมีแพรมีหลายอย่างอยู่นี่เนาะ โอ้ อันนี้ของผู้หญิง <laughs> เอาเลือกเบิ่งเลือกเบิ่ง โอ้มีเสื้อนิดน้อยเนาะนี่พี่น้องมันได้โตงามๆโอ้เอาเปลี่ยนให้หมอน้อยนี่แน่เสื้อเพิ่นโอ้มุมหมดเลยพี่น้องเลย มุมเมาเนาะ
แม่ไปตรวจแม่
เอาแก้ใส่เบิ่งอยู่
เอ้ย
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวแกะเบิ่งกล่องนี้อีกเนาะสิมีหยังพี่น้องกล่องนี้
เจาะเจาะ
ครับ
อืม อืม ใช่ไหม อ่า
เป็นกล่องเคอรี่พี่น้องเลยเนาะ คุณยายเพิ่นส่งมาให้ โอเค โอ้ตัวนี้
ยก
เบิ่งก่อน
ดะอันแซมเลย
<laughs> โอเคเนาะโอ้มีฮอตตุ๊กตาผู้พี่น้องเลย โอ้บ่ละให้หมอน้องน้อยเพิ่น
นี่นะ
<laughs> โอ้เพิ่นเคยดินอยู่บ่
บ่
บ่เคยดินซ้ำ
โดย
นี่ค่ะสิได้ครั้งแรกพี่น้องเลย โอ้คักๆซะเนาะ <laughs> โอ้ผู้ส่วนใดก็สิเป็น เสื้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้อันทางแม่เพิ่นใส่ก็ได้ตัวนี้เนาะใหญ่อยู่ตัวนี้พี่น้อง
จ้ามันข้างจ้ามัน
โดย ผู้อันนี้น่าสิพ่อเพิ่นใส่ได้อยู่ตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเลยโอ้มีเป็นแพเป็นผ้าเนาะ อันนี้อัน โบใส่หมวกใส่หัวน้องน้อย <laughs> เอ๊บชอบเยอะละ โอ้ก็งามบัดนี้พี่น้อง <laughs> บ่ <laughs>
นี่
โดยโอ้เนาะ ใส่อันนี้ก็หมวก นี่ ยามหนาวใส่หมวกเด้อ โอ้หลายอย่างพี่น้องหลายอย่างหลายอย่าง อ๋ออันนี้ก็เป็น
อ้าว
ที่นอนนี่เนาะ โอ้ผู้ อันบ่จันสิบ่ค้นดอกเนาะ ไว้ให้เจ้าอันนั่นเด้อ
เฮ้ย ดะป่ะ
อันสาวเจ้าอันไว้อันเบิ่งเลือกเบิ่งเองเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
โดย
<laughs>
<laughs> คนมาหลายก็ของเพิ่นสิเดะไปซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อันนี้ก็ส่วนหลายก็สิเป็นแพรพี่น้อง เป็นเสื้อ โอ้เอาหมอหล่าหมอน้อย เสื้อเจ้ามันมุมน่ะแก้มึงอยู่หาแก้ซบใส่ใหม่มึงอยู่
เจาะแม่ต้นแม่นะ
<laughs>
ต้น
พี่น้องเอ้ย ลูกแต่ละคนก็มุมเมาเนาะ โดย โอ้หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเรียกให้นุ่งอันผู้ละโตซะก่อนเนาะ
ไม่ว่าเปไปได้ได้ได้
เพราะว่าเสื้อพวกเพิ่นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เก่าไปแล้วเนาะ อันนี้ผู้ใหญ่หมอนั่นใส่เบิ่งอยู่ล่ะแก้ออกเสื้อเจ้านะโอ้ผู้ แก้อันทิ่มซะเด้อตัวนี้เด้ออันเก่าได้ <laughs> ผู้พี่น้องเอ้ย มุมเมาเนาะเด็กน้อยแก้ออกเบิดล่ะแก้เบิดเนาะ
ยังใช่
โอ้ยืนมึงอยู่ล่ะเจ้ายืนมึงอยู่ฮะ ยืน
ไม่ดู
<laughs> ถือ
ก็ ดูดแน่
อันตัวดูดนะ
<laughs>
ตัวนึง
ดุกอยู่เบิ่งดุกยืนอยู่ฮะ ดุกยืนให้เพิ่นเบิ่งอยู่ล่ะบ่จักบ่
ยัวยัวตรังประชาตะยึง
ยืนเบิ่งอยู่ เสื้องามบัดนี้พี่น้อง
ที่เอกลายนะก่อน
<laughs> โอเคนี่พี่น้องเอ้ยงามเนาะอันหมอน้อยเสื้ออันนี้เด้ดุกขึ้นเบิ่งอยู่ผู้นี้ชื่อหยัง
ชื่อทาจำพันยัวแม่บางนั้น
ถ้าสมพันธ์บ่ดุกเบิ่งอยู่ล่ะ
บางนั้น
<laughs> สาวนั้นตัวนี้เนาะ
เอ้ย
โอ้สีเดืองพี่น้องเอ้ย <laughs> งามงามบัดนี้เนาะยังหมอนึงพี่น้องหาเรียกกันใส่ให้เพิ่นนะ
เน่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 
เรียกใส่ให้เพิ่นแน่
นี่ไปองค์กรเลย
เบิ่งมีบ่
องค์จำพันนะ
โอ
เน่เน่เปิดตาทีเน่เน่
้ พี่น้องเอ้ย มีหลายอยู่เนาะเรียกเบิ่งเด้อ
อ่ะ
โอ้ผู้ มีแต่เสื้อเด็กน้อยพี่น้องส่วนหลายเนาะ นี่เด้
นี่
เอาตัวนี้เอาให้เพิ่น <laughs>
โจตัวไหนป้าเอ้ยหยอก้อ่ะก
โอ ตัวเป็นเสื้อผ้าทั้งลังเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาให้
ู ได้ไหน
ลุกแก้ออกก่อนเสื้อเจ้า โอ้อย่าให้มันเปื้อนเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าอย่าให้มันเปื้อนเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย ลูกสี่คนพี่น้องเนาะมุมเมา <laughs>
รอนะกมาเจ้า
โอเค
จอยมัม
ยื่นบัดนี้ <laughs>
ตียึง ตียึง ตียึง
แต่ยึงเนาะยืนเนาะ <laughs> เบิ่งอยู่ฮะ
ว่าตียึงแล้วหูจัก
โอ้กาแค่หนึ่งพี่น้องเอ้ยงามเนาะมักบ่มักบ่ โอ้โดยโดยโดย คักวันนี้พี่น้องเลย เนาะ อ่ะโอเคเนาะอันนี้ใบเลือกเบิ่งใส่กันเองเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ผากมาให้สองลังใหญ่ๆพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าจันก็ สิให้ทางอันสาวเพิ่นเก็บไว้เนาะ
อย่ามันคำชัน
นี่แหละเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเลยผู้ โอ้นับมือนับวันบัดอันลูกก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบัดนี้เนาะ
อ่ะ
จักสิพาลูกพาเต้าอยู่ในใดพี่น้องเลย บ่มีความอันเลยพี่น้องเนาะ พอได้ซ่อนอยู่แต่มุมเดียวนี่
ไปไปไปน้ำพันแอนไอนี่
เนาะมันบ่ฮัว โอ้ยโดย <laughs> เอามายืนเฮียงกันอยู่เดี๋ยวเราว่าสิถ่ายรูปบัดนี้ถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่ง
ตะยึงตะยึงตะยึง
<laughs> พี่มายืนพี่ไว้
ตะยึงตะยึง
ยืนเฮียงกันเบิ่งเด้อ
อ่ะ
อ้าวโอเคมีแต่คนหล่อๆงามๆบัดนี้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเสื้อใหม่ได้เสื้อใหม่ อย่าให้มันเปื้อนเด้อ อย่าให้มันเปื้อนเด้อบัดนี้เด้อ บ่จักหยังเลยพี่น้องเอ้ยบ่
บ่จัก
<laughs> เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ โดยอ่ะนั่งลงได้บัดนี้เนาะเฮ็ดนั่งปกติโลด โอเค ว่าจันก็เป็นแต่ตะกูพี่น้องเอ้ยบ่เข้าใจเนาะ
เลย
<laughs> นมกับขนมนมเนยก็เก็บไว้เนาะเอาไว้ให้ลูกกินเด้อ
ต่อชามันเว้ย
ว่าจันก็ซื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะ โอเคเนาะมาฮอดนี้เนาะว่าจันก็ สิพาไปสิพามาสิพามาพาไปเนาะ เดี๋ยวว่าจันก็สิให้ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อ เพิ่นก็ มีอยู่สองท่านเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อีกท่านหนึงนี่เพิ่นก็
เนาะ
สมทบมาเป็นเงินพี่น้องเอ้ยให้ว่าจันนี่ซื้อข้าวต้มขนมนี่แดนมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวนะเราต้องจานเรา
โดยเนาะก็อีกท่านหนึงก็ผากเป็นชาเป็นแพนี่แหละมาให้เนาะมื้อนี้
ดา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 
<laughs> พี่น้องเอ้ยก็ลูกกลัวอยู่ลูกเพิ่นก็เนาะ โอเคเนาะก็สิมีอยู่
จานจะกระดานไป
มีพี่แมมเนาะพี่แมมเพิ่นฝากเงินให้ว่าจันนี่ซื้อข้าวต้มขนมมานี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยายน้องกล้วยเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากเสื้อ ผากแพรผากหลายอย่างหลายแนวอยู่นี่เนาะให้เจ้าคนเบิ่งเองเด้อมาได้เนาะ <laughs> ฝากไว้ให้เจ้าได้นุ่งได้ห่มพี่น้องเอ้ยให้นุ่งเสื้อใหม่ๆเนาะ
โดย
เพิ่นก็เห็นบ่มีทรงมีเสื้อใส่พี่น้องเอ้ยฝากมาให้ว่าจันนี่นำมาให้ในมื้อนี้เนาะว่าจันก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะเจ้าก็อยากให้ทาง สาว จันลาบ่
โดย
สาวจันทลานี่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะโอ้ชัยอวยพรให้เพิ่นแน่
โดย ขอบคุณ
เด้อขอบใจเด้อซั่นเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเว้าเป็นอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็บ่เคยเว้าเนาะ
บ่เคยเว้า
เบ็ดมันเคยไปผูกต่อแขนคนอยู่บ่ในบ้าน
เคยแล้วเปล่า
แต่ว่าบ่ได้เคยเว้าเนาะ
บ่เคยเว้า
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อซะเนาะให้
โดย
มันให้ยืนเนาะ โดยอ่ะสะบ่เป็นหยังดอกเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวจันนำมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ่าวจันก็สิเดินทางไปทางอื่นต่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เป็นเสื้อเป็นแพรนี่ก็เจ้าเก็บไว้อย่างอันนั้นเด้อเนาะบ่อยากให้มันรกเนาะเป็นระเบียบคักแน่พี่น้องเพิ่นพับมาให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ บ่าวจันก็บ่ได้ดื้อพี่น้องมันจักสิมีหยังแน่อยู่ทางลุ่มพู้นเนาะ
ไปดอกเด้อ
<laughs> สำหรับเสื้อที่น้องน้อยใส่แต่ละคนก็งามเนาะมื้อนี้เนาะ พอดีพอดีเลยพี่น้องเอ้ย มันก็สิมีส่งมีหยังอยู่เนาะในหันเด้อเลือกใส่เด้อ อ่ะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็สิลาก่อนเด้อบัดนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในบ่าวจันสิมาดินน้ำใหม่ สำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็มามอบ เป็นเสื้อเป็นแพรแล้วก็ข้าวต้มขนมเนาะให้ทางครอบครัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บ่าวจันก็สิลาก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโดยอ่ะโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อล่ะเด้อสบายดีก่อนไว้มาบ๊ายบายไว้
ไปแม่
<laughs> บ่ว่าเป็นอยู่บ่บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายสบายดีเนาะโอ้พี่น้องได้กินขนมบ่เว้านำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยเราบ่าวลาก่อนเด้อเมื่อก่อนเด้อ แบบไรนะคำว่าเมื่อก่อนเด้อนี่ เว้าภาษาเจ้า <laughs> ลาก่อนเด้อซั่นนะ บ่ว่าบ่เป็น <laughs> เอาบ่เป็นหยังเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเด้อโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันมามอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่วงเก่าพี่น้องเฮือนซ่านเพิ่นเนาะตามสภาพที่เห็นพี่น้องเอ้ยลูก4คนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางลูกๆเพิ่นก็กำลังเป็นแต่ฮักแต่แพงเนาะ บ่แต่เพิ่นนี่แต่ละคนนี่ก็บ่ฮู้ความลาวพี่น้องเอ้ย ให้ขอบบุญขอบคุณ ก็ยังบ่เว้าบ่เป็นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนี่เด้เฮือนชาติเพิ่น โอ้ยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็เป็นชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ฟังความลาวก็บ่เข้าใจปานใดเนาะ สำหรับลูกๆก็ยังบ่เข้าใจเลยแหละพี่น้องเอ้ยว่าจันเวลาว่าจันเว้านำนี่ก็ บ่ฮู้หยังเลยเนาะ <laughs> อ่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านเนาะพี่น้อง เป็นยายน้องกล้วยเนาะเพิ่นผากเป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นแพรพี่น้องเอ้ยเป็น อันนี้แหละเนาะเครื่องนุ่งของใช้เนาะมาให้สองแก๊สใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะแล้วก็มีอีกท่านหนึงเนาะเป็นพี่แม่มเนาะพี่น้องเพิ่นก็ผาก สมทบเป็นเงิน500บาทพี่น้องเอ้ยให้ว่าจันนี้ ซื้อข้าวต้มขนมในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจันก็ซื้อมามอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็มาแต่เฮ็ด เสียหญ้าให้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เป็นพ่อเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้พบได้พ้อจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะไปรับจ้างพอได้ซื้อปลาไหลแป้งนัวให้ลูกให้เต้ากินพี่น้องเอ้ยเนาะ สะเบิง เดี๋ยวก็อันนี้ก็เป็นเฮือนเป็นซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย ตายตายพี่น้องเอ้ยบ่มีความปลอดภัยหยังเลยเนาะฟ้าลมฝนตกก็คือสิลำบากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกเพิ่นแต่ละคนนี่ก็นับมือนับสิใหญ่ไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมันก็แออัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยสิพาลูกพาเต้าอยู่แบบนี้ตลอดไปก็ คงบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันมามอบให้เวทีเฮมห้อยเด้อเนาะบัดก่อนอื่นเบิดเนาะ ก็ว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ยายน้องกล้วยเนาะและแม่และพี่แมมพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะให้บ่าวจันนี่นำข้าวนำของนำข้าวต้มขนมมาให้ทางครอบครัวของสาวจันลาเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แบบบ่าวจันก็มอบให้เพิ่นเวทีห้อยแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง ยายน้องกล้วยและพี่แมมเนาะที่มีใจเมตตาส่งเงินมาให้บ่าวจันนี่เป็นการ ซื้อข้าวต้มขนมเนาะข้าวของมาให้ในมื้อนี้เนาะบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเอ้ยมีแต่คำอวยชัยอวยพรเนาะให้ทาง ยายและพี่แมมอยู่ทางฝั่งไทยเนาะให้จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยให้สุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเจ้าให้มาสำนี้ก็ขอให้ กลับคืนหายายและพี่ให้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ว่าจันค่ะดีใจพี่น้องเอ้ยได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบนึงเนาะมากันสองคนกับบ่าวเตียง คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะไกลพี่น้องเอ้ยทางถนนหนทางกันเนาะโอ้เป็นอีก ผ่านมานี่สองเมืองพี่น้องเอ้ยสองเมืองสามเมืองเนาะกว่าสิฮอดเนาะก็ประมาณ100กว่าโลพี่น้องเอ้ย มาฮอดเป็นทีมห้อยแล้วก็ค่ำพอดีเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย2 โมง 3 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยก็ค่ำแล้วเนาะ อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็ต้องกล่าวลาก่อนพี่น้องเนาะไว้พบไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบเนาะโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเด้อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวจันแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเด้อสบายดี